สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงธัช Channel อยู่นะครับ พี่น้องครับผมลุงธัชฮานอยลาวนะครับ ลุงธัชฮานอยลาวนะครับวันนี้ พี่น้องครับลุงธัชแยก ออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนของ เลขต่างประเทศลุงธัชแยกออกมาช่องหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่สับสน ก็ขอฝากพี่น้องของเราทุกคนด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงธัชด้วยนะครับช่วยกดติดตามไว้นะครับ เพราะถ้าวันงวดไหนลุงธัชได้ทีเด็ดลุงธัชจะได้กิ้งกลางส่งด่วนให้พี่น้องได้เนาะ เพราะงวดไหนมั่นใจมากๆลุงธัชจะบอกว่าทีเด็ด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พี่น้องเหมือนกันนะครับเพราะการคำนวณมันก็อาจจะมีผิดมีถูกอยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะไปหวังทุ่มเทเกินไปมันก็อาจจะผิดได้ มาครับวันนี้ก็มาถึง เป็นนอยธรรมดานะครับนอยพิเศษลุงธัชให้แล้วนะ และส่วนของเมื่อวานวันที่หก นอยธรรมดาของลุงธัช ก็ซึ่งจะเป็นแผ่นนี้นะครับนอยธรรมดาเมื่อวาน บนให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์หลุดนะครับพี่น้องครับเมื่อวานบนหลุดนะเพราะสูตรมันเดินมาหลายงวดมันจะเปลี่ยนทันทีเลย ตัวที่ลุงธัช เน้นให้ก็ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ไม่เข้านะครับออก ห้าห้าสามนะบน ส่วนล่างพี่น้องครับ ส่วนล่างลุงธัชชี้ไปที่วิ่งแปดนะครับตัวเดียวเลยครับล่างวิ่งแปดเข้าเต็มๆครับคู่ชุดที่ให้เน้นห้าแปดแปดห้าแปดสี่สี่แปด ไม่เข้าครับมาเข้าชุดที่ไม่เน้นนะ ชุดนี้ครับ แปดเก้า ถ้าใครได้รับชมก็คงจะรู้เนาะว่าลุงธัชพูดว่ายังไง ไม่ใช่เราโมโมเมกันนะครับ อ่ะก็สองวันติดแล้วนะครับที่ลุงธัชเข้าเมื่อวานก็แตกไป ส่วนวันนี้ก็ฉิวเฉียดครับถูกล่างบนไม่ถูกครับ บน ให้วิ่งหนึ่งทีเด็ดเลยไม่เข้าครับ มาครับทีนี้ก็มาถึง <coughs> งวดวันที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวลุงทัศน์ลงให้ชมเลย มาครับก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนลุงทัศน์นิดหนึ่งพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นพี่น้องครับ ช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งนะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์ Channel ครับ แป๊บหนึ่งพี่น้องครับลุงทัศน์หาข้อมูลก่อนแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับลุงทัศน์หาข้อมูลแป๊บ มาครับไปต่อเลยครับพี่น้องครับ เจอแล้วครับ นี่นะครับพี่น้องครับที่ลุงทัศน์ชอบให้วิ่งครับวันนี้ ยึดแปดกับเก้าเป็นหลักนะครับ นี่นะครับให้ชนหนึ่งสอง <coughs> แป๊บหนึ่งพี่น้องครับ สามหก <coughs> นี่นะครับตัวที่ลุงทัศน์คาดว่าน่าจะมา ให้ชี้ไปที่แปดกับเก้า วิ่งชนสอง วิ่งชนสองกับหนึ่งได้นะครับวันนี้ วิ่งชนสองกับหนึ่งได้ครับ ส่วนคู่ชุดนะครับ ส่วนคู่ชุด มาเลยครับคู่ชุดอ่าส่วนให้วิ่งกันนะครับ บนนะครับ แปดรองเก้าครับ ล่าง ล่างเป็นหนึ่งครับ หนึ่งรองห้านะครับวันนี้ครับหนึ่งรองห้านะลุงธัชให้วิ่งล่าง มาครับมาดูในคู่ชุดก่อนครับ จะได้ไม่เสียเวลากันครับ คู่ชุดนะของลุงธัช ไปที่ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง หนึ่งแปดแปดสองสองแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด แล้วก็ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าสอง สองเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดพี่น้องครับ ให้เน้นที่แปดเดี๋ยวลุงทัศน์เน้นให้นะครับ แปดหนึ่งแปดสอง คู่ชุดสามตัวนะพี่น้องครับเป็นชุดโต๊ดกันแล้วกันนะ สามแปดหนึ่ง สามแปดสองลุงทัศน์จะวางไว้หกตัวนะครับชุดโต๊ดนะพี่น้องนะ นี่นะครับลุงทัศน์วางไว้แค่นี้นะครับ ส่วนของเลขล่างพี่น้องครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองห้า ห้าสอง สองหก หกสอง สองเจ็ด เจ็ดสอง ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ทีเด็ดครับ หนึ่งห้า เออ ทำไมเป็นอย่างนี้ลุงทัศน์จะเขียนหนึ่งหกนะพี่น้องครับทำไมไปเขียนหนึ่งห้า ลุงทัศน์ไม่ได้เขียนหนึ่งห้านะครับพี่น้องกะว่าจะเขียนหนึ่งหกทำไมไปเขียนหนึ่งห้าก็ไม่รู้ ตัวที่ลุงทัศน์ชอบหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องครับ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เลขที่เชื่อมของลุงทัศน์นะครับพี่น้องครับ มีหนึ่งมีสอง หนึ่งสองศูนย์เชื่อมหกกับเจ็ดนะครับ เชื่อมห้าหกเจ็ด ให้เน้นหนึ่งกับสองหกกับเจ็ด ถ้าใครอยากซื้อน้อยๆก็สองสองเป็นสี่ครับก็จะเป็นแปดหาง ถ้าเอาเฉพาะหนึ่งสองใส่หกเจ็ดนะ แต่ลุงทัศน์ให้วางหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ก็มีโอกาสพี่น้องครับ อ่ะลุงทัศน์วางแค่นี้แหละพี่น้องครับ เลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สามารถไปบนไปล่างได้นะ ของฮานอยของเรานะครับ ใครชอบตัวไหนก็จิ้มตัวนั้นนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านครับ อันนี้เป็นแนวทางที่ลุงธัชมานำเสนอให้เฉยๆนะพี่น้องครับ มันจะถูกไหม ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ เพราะลุงธัชก็คำนวณตามสถิติ เอามาให้พี่น้องของเราได้รับชมดูครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดลุงธัชต้องขออภัยพี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอให้ยึดไว้นะครับ เลขมีจุดมีเข้า ไม่จีรังนะพี่น้องครับ ต้องยึดจุดนี้ให้ได้ครับ ตัวไหนที่พี่น้องชอบก็ค่อยเอาไปใช้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเฉยๆเนาะ เพราะแบบนี้มันต้องอาศัยดวงด้วย ลุงธัชก็แค่มานำเสนอให้พี่น้องของเราเผื่อใครยังไม่มีข้อมูล มาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบพอแค่นี้นะครับ บนลุงธัชชี้ไปที่วิ่งแปดรองเก้าครับ วิ่งแปดรองเก้า ในหกตัวนี้เจ็ดตัวนี้สามารถเชื่อมกันได้หมดครับ ใครชอบตัวไหนก็จิ้มตัวนั้นแหละพี่น้องครับ ที่ลุงธัชคาดการณ์มันก็ไม่เข้าเหมือนกันครับ บางทีมันอาจจะไม่มีสักตัวด้วยก็ซ้ำไป ก็แล้วแต่พี่น้องเลยจุดนี้ครับ แต่ลุงธัชที่ชอบคือชอบแปด ลุงธัชก็วงไว้ให้แค่แปดครับ นี้แหละครับตัวเลขที่ชอบเนาะ ส่วนบนวิ่งแปดรองเก้าล่างวิ่งหนึ่งนะครับ วิ่งหนึ่งรองห้านะ ส่วนชุดล่างก็ตามนี้เลยครับ ที่ชอบก็มีหนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาครับ คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับ เพื่อเป็นแนวทางไว้นะครับ ก่อนจะจากกันผมลุงธัช Channel ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมให้ลุงธัชก็ขอฝากไว้ด้วยนะพี่น้องครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีนะ ขอเป็นกำลังใจจากพี่น้องให้ลุงธัชด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องของเราพรุ่งนี้วันที่เจ็ดจงโชคดีโชคดีโชคดีพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ